สวัสดีครับ นี่ก็พักเที่ยงแล้วนะครับ เพิ่งจะลงมานะครับ อันนี้ก็ซ่องของลุงหว่างนะครับ มาขนมันนะครับวันนี้ คุณ คุณลุงก็ต้อง ขนเดี่ยวนะครับ วันนี้ขนเดี่ยว ต้องขนคนเดียวนะครับ ให้ลูกตัด ให้ลูกตัดหัวมันครับ เพราะว่าไม่มีคน มานะครับ อันนี้ก็ ช่องของลุงหว่างนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ขอให้ติดตามช่องของลุงหว่างด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับ เพราะว่าขนคนเดียว มันก็นานไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็รอให้ลูกออกมาตัดหัวมันก่อนนะครับ ครับแป๊บหนึ่งนะครับ ขนมันต่อก่อนนะครับ พ่อ เลี้ยงเดี่ยวนะครับ ขอบคุณมาก ที่ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ ที่ยังรักและ ห่วงใยผมนะครับ
ส้มระบพานะ
ครับ อันนี้ก็ขนมันก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับ
มือเหลือข้างเดียว บอก เขาจะพาไปต่อเลย
เก็บ
เก็บเอาไปเลย
แต่ทาง
มือก็ตก อู้ยังมาแล้วแดดโดน
ครับ ขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับ ลุงหว่างกกอกนะครับ ช่วยกดไลค์ติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ